สวัสดีครับ วันนี้จะพามานั่งรถไฟความเร็วสูง จากเมืองpuningไปเสิ่นเจิ้น เริ่มแรกก่อนมาถึงทุกคนจะต้องลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นโชว์พาสปอร์ต ตรวจกระเป๋าก็เข้ามาในสถานีได้เลย สถานีกว้างใหญ่มากเลยนะครับ มีพื้นที่ให้นั่งรอ ตรงนี้จะมีป้ายบอกเวลานะครับ เมื่อใกล้ถึงเวลา เจ้าหน้าที่ถึงจะปล่อยให้เราเข้าไปได้นะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วก็โชว์พาสปอร์ตกับตั๋วก็เป็น QR code นะครับ ก็เข้าไปได้เลย แต่พอเข้าไปแล้วก็ถึงจุดจุดหนึ่งที่จะต้องรอ เจ้าหน้าที่ยังไม่ให้ขึ้นบนชานชาลานะครับ ทุกคนก็ต้องมารอแบบนี้ เมื่อรถเข้ามาแล้วนะครับ ถึงจะขึ้นบนชานชาลาได้ ก็จะต่อแถวกันขึ้นไปบันไดเลื่อนนะครับ พอขึ้นมาบนชานชาลาได้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้โถงกว้างขวางมาก ยังไม่ค่อยมีคนมาก เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มปล่อยขึ้นมา เดี๋ยวรออีกแป๊บเดียวรถไฟก็จะมาถึงสถานีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ต่อแถวตามตู้ของเราแล้วก็เดินเข้าไปในขบวนได้เลยที่นั่งนะครับก็จะมีโต๊ะไว้สำหรับวางของด้วย จากนั้นด้านใต้ที่นั่งก็จะมีปลั๊กไว้เสียบชาร์จแบตได้มีทั้งหัว USB แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เราก็จะนั่งไปถึงที่เสิ่นเจิ้นแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปเที่ยวก่อนนะครับ สวัสดีครับ